เงินค่าเลข
เออไปในกระเป๋า
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดอั่น
ตรงตรงแล้ว
ลาบซี้นงัวให้
กิน
เคกอบกับสามีกินจ้า หลังเลขออกฉลอง
หัว
จ้าง
บ่ถูกเลข
หัวเนี่ย
แต่ก็กินค่ะ
เอ้ย
อืม
ซื้อเสือกงัวก็ยังดีไม่ได้ซื้อเสือกมัน
เอาเลยค่ะ
ไปหอดเสียก
ใส่อะไร มีอะไร
ศูนย์ว่าซั่นว่า
มีหั่นแบบลูกเต๋า
หนึ่งศูนย์ปีหน้า
แล้วก็มีผักสับ แล้วก็มีอั่นเนื้อ มีอั่นเครื่องผ้าอิหยังก็
หนึ่งศูนย์ตัวท้าย
ผ้าสไปนางหรือผ้าขี้ริ้วแล้วก็ตับ
คนถามหาตัวท้าย
อ่ะอ่ะอ่ะ ใส่ผงยายซูก่อนเลย
เรื่องแบบนี้
ใส่เกลือ นิดนึง
ของหนูกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ไปออกกัน
ใส่ข้าวคั่วค่ะ
ไม่ได้กินอะไรเหมือนเราแปดเนาะ ถ้ากินเดือนละสองหมื่นกับว่าคาเฟ่ได้
เออ
อืม
กินอะไร
ใส่พริกค่ะ
ก็กินดูมันก็ตาเป็น
อืม
ว่าไป
จังแซ่บบึ้ม
จากนี้สปอนเซอร์เนาะ กินดี เกียรติไปกินมันกินแต่ปลา
น้ำปลานิดนึง
เออถ้ามีสปอนเซอร์มาสั่งก็คือ
เที่ยวว่าน้ำมันลดราคาสิเนี่ยก็เอามาหลายแต่
ครับครับ
ขวดขวดไงไหม
ขวดละสิบห้าบาทปกติมันขวดละจักบาท
สามสิบ
ขวดละสิบห้าบาท
สามสิบบาท
มันหมดอายุ
มันใกล้สิเบิดอายุ
บ้า
สิหมดอายุแล้ว
ครับมันเป็นช่วงเขาจัดโปร
ช่วง
ขนมปัง
ช่วงโป
มันอายุ
น้ำเขากับช่วงโปรกับโปรได้ไหนว่าน้ำสองขวดสิบบาทน้ำพริกนั่น ก็กี่ ขวดละสิบสี่ประหยัดไปแปดบาทหนูซื้อมาไว้
สิบเก้าสี่ อันนี้มันจะเวลาเหรอ
ก็สิอยู่นำกัน วันนี้ก็ต้องถึงก่อน
สองศูนย์ สองหนึ่งศูนย์แปดสองหนึ่ง
วันที่สิบเอ็ด
สองหนึ่งปีหน้า
โอ้ อะไร
เอาไอ้นกก็หากัน
เหรอ
นี่นี่มาเบิ่งจ้าบัดนี้ หลังจากเขาใส่เลือดใส่หยัง หัวหน้ามาชิมไหมแน่
ไปแม่ไปกินแม่
ผู้ใดว่ากินเค็มอ่ะ
เหมือน
เมิดมาแม่เมิด
ผู้ใดว่ากิ
โอ้ยลืมลืมอันใส่ดี <laughs> เขาบ่พู
ยัง
อันนั้นเอาไว้มันเป็นหนังอันนั้น
มาเก่าไว้
ผู้บ่ ผู้บ่กินเนื้อแต่มาลาบเนื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยผัวกะผู้ใดเฮ็ดก็บ่กินจั่งซี้ล่ะลำบากเมียบ่กินก็ยังบังคับให้เมียเฮ็ดพี่น้อง
เข้าทานเยอะ
<laughs> เมียบ่กินก็มาหาบังคับให้เมียเฮ็ดเด้ผู้อื่นเฮ็ดก็บ่กินมันโพดหลายผัวนี่ เบียร์ อ่ะลืมลืมใส่ดีเด้อเฒ่าเอาใส่ดีก่อนบ่เอาซิมมันนี่ก่อนให้มันได้รสชาติก่อน
ชิมก่อน
ได้ใส่อย่างตรงไหนได้บ่มันดี
ฮะ
ได้ใส่ดี
ค่อยคั่วเลย
ได้ขม
คั่วเลยเด้นี่พี่น้องขี้เพี้ยได้บ่แม่นดีขี้เพี้ยใส่อยู่บ่
ใส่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 
ใส่ติ
เพราะมันบ่ขมมันต้องขม
อันนี้เป็นจั่งใดเนี่ย
มันบ่ขม
ต้องขมขมนะ
พอก่อนใส่ซ้อนหนึ่งกับพอก่อน
เป็นแบบนี้
<laughs> คนบ่กินเนาะสู
ห่วย
แต่กี้กินนี่เฮ็ดดีเด้ <laughs> ตอนนี้บ่กินนี่จักสิแซ่บบ่แซ่บแล้วแล้วแต่หัวมันโลดเนาะพี่น้อง
ยายบ่ได้อยู่บ้านดอกยายไปอยู่ร้าน
คนเฮาบ่กินก็ยังสิมาให้เฮ็ดเนาะ บ่ได้ถือหยังเด้อพี่น้องแต่แค่อันอันนี้ซื่อๆแบบยามกินแล้วก็ปวดหัวแต่บ่ได้เอ้ยแต่ก็ถืออยู่ถือเจ้าแม่กวนอิม
มาไปกินข้าวกินน้ำ
อันนั้นอยู่เคยเว้ากับเพิ่นไว้ แต่ก็บ่ได้สัญญาหยังดอกแค่แค่บอกเพิ่นว่าเออคันช่วงนี้บ่กิน อะ
เออตอนแม่ขายเลขน่ะไปทั้งตาทั้งยายไปกินข้าวอยู่พุ่นเพิ่นสิพามาส่ง
จั่งใดคะ
บ่ขมคือเก่าบ่ขมคือเก่า
ขมบ่คะ
ทั้งตาทั้งยาย
ใส่อีกใส่อีกเปียใส่อีก
น่ะเห็นบ่ก็บอกแล
เพราะว่ามันบ่คือ้ดี
วมันบ่
ผงชูรสใส่แล้วบ่
ใส่แล้วค่ะสิใส่อีกติ ใส่เบิดแล้วเนาะเฒ่า
มีคนอยู่เลย
เนาะ มันบ่ขมดอก เพี้ยจวดนี่เอาจวดมันโลด
ใส่ข้าวคั่วเพิ่ม
อ่ะใส่อีกยายชูเขาว่าบ่นัวค่ะ นี่มันแซ่บอยู่หม้องนี่ใส่แม่งโอ้ใส่เข้าไปพี่น้อง
เราเหรอวะ
เค็มเด้เฒ่าได้แล้วบ่ ฮะ
ในบ้านเนี่ย
เค็มเด้ได้ไป ตอบแม่หัวหน้า สิได้เอาอันนี้ลงบักพริกเด้พ่อไป อื้อบ่ได้อันนี้เนาะบักพริกเผ็ด
แสดงว่าบ่มีคนอยู่บ้าน
บักพริกบักพริกนี่อันนั้นแหม่
เงี้ยนกับ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆอ่ะบัดนี้
รับอยู่บ้าน
รับตัว
ไปรับเจ๊หยิมน้ำเด้อ
แล้วถ้าเบิ่งถ้าเพิ่นบ่โทรมา
คือเราก็ยังมาได้
ถ้าเพิ่นโทรมาเราก็จัง
เดี๋ยวฉันไปขี้
น้ำปลาสักหน่อย
น้ำปลาสิ
อืม
โทรไปถามเพิ่น
น้ำปลาหรือเอาเกลือเถอะ
มาเกลือก็ได้
เกลือสิแซ่บกว่าเด้ลาบพวกนี้เนาะ พี่น้องใส่เกลือมันสิแซ่บกว่าเด้นี่บ่
เออเออ
เดี๋ยวก็ว่าเค็มอีก อืมจวดมันลงไป อืม เจ๊เจอมาชิมแม่
ครับตัวนี้
เจ๊กอบเจ๊กอบ เค้กกรอบ
กางเกงตัวนี้
ใส่ผักก็ใส่ถ้วยจัดไป
ประมาณเอว ประมาณเอวสามสิบเนี่ย
เสร็จแล้วโรยต้นหอมผักชีใบมะกรูดลงไ
ประมาณเอวสามสิบสามเมตร
ไปเบิ่งเด้อยายสากับสิท่วง
ป
ตอนขับเรือน่ะจอยตอนเมีย
จอยจังไหนกินเหล้าฮอดตีสองก็บ่กลับบ้าน
บ่จะเคลียร์กันหรอก
ให้กูกินใส่แล้วหามึงเลย
เออ
เออ
นอนหลับอยู่ในห้อง
คือเที่ยงคืนกูจะกลับบ้าน
นอนหลับอยู่
จับ มันเบิด
ห้องน้ำคาราโอเกะ
กินเบิด ขัวเอาตีหนิง
ขว
เออไอ้ขัวเลย
ต้องเขาเปิดเนี่ย
ขัวใส่
เขาไม่เปิดพนักงานก็ไม่เปิดหรอก
อันนี้ก็ได้อ้าย
มองเอาตักใส่ใส่เพียไอ้
ใส่หมอพี่อ่ะเนาะ
เพียเออมันบ่ต้องอะไรดอก
เขาก็บอก
จ้าจ้าเดี๋ยวเฮ็ดให้ค่ะเนาะ มันจังอันนั้น
รับผู้เดินมา ส่งรับแก้วน้ำคาราโอเกะ
อ่าน โอ้บ่ต้องอ่าน
ผมยังไม่ได้ใส่อยู่
เมาแล้วก็เว้าพื้นกันพี่น้องสมัยขับเรือ
ตัวผิด รับขายดี
เจ๊จือเอ้ยเจ๊กอบ เค้กกอบชาแนลคุณสิใส่บักพริกดิบบ่เนี่ย
ใส่ ใส่รอด ไปยั่ว
จวดจวดเลยเนาะ
ไว้หน่อย
ทำนี่แล้วจะพี่น้องเดี๋ยวสิไปแอบถ่ายตอนเค้กกอบเขากิน แต่ข่อยบ่กินกับสามีข่อยเดี๋ยวไปเบิ่งเค้กกอบเบาเค โอเคเนาะจ้า ยั่วยั่วคนบ่กินแต่ก็เฮ็ดแซ่บเด้อพี่น้องมีแต่คนติดใจ คันบ่เฮ็ดให้เขากินเขาก็สิ
มันตั้ง ใส่พริก คนหนึ่งน้ำแน่อ้วน
จ้าขอบคุณด้วยจ้าเดี๋ยวไปตามกันคลิปกินแอบถ่ายเขาว่าเขาสิว่าจังใดเขาสิเว้าพื้นเฮาบ่ว่าเฮาเฮ็ดแซ่บหรือบ่แซ่บ โอเคจ้า